อ่อมน้องวัวแซ่บๆพี่น้อง อุ้ยแสงแดดอาจสิเข้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมน้องงัว แซ่บๆใส่น้ำพอจ้อครับผมปิดไฟเลยนี่ ว้าว กับข้าวเช้าเฮาเดี๋ยวสิทอดไข่อีกเมนูหนึ่งครับ ไข่เจียว นุ่มๆกินกับข้าวเหนียวครับผมเมือง ฝีมือการทอด ระดับ ผ่านบ่ เฮ็ดกับข้าวกับ พอได้อยู่เด้ นี่ใส่ถ้วยเลยใส่จานปึ๊บนิ่มๆนะครับ ปิดแก๊สกัน
สวัสดีจ้าน้องจ้า
กินข้าวแล้วบ่
ออมน้องบอกเรามากินเนี่ย
แกกินอ้อมน้องบ่
งา งาออกมานะ เอิ้นกินเขา
ตักให้เราจำเนี่ย เรากินเลยล่ะ เพราะว่าเราคิดอยากมือนั่นเนี่ย
เผ็ดด้วยบ่ล่ะ
ให้เราลองมึงตัว มันได้หน่อยเดียวไหมพี่น้อง
แบ่งไปงา เราออกมานะ เมื่อนั้นเราถามข่อย อ้อมน้องชุ่มเบิดแล้วตีฉัน
แค่ว่าซื้อมาไว้ ซื้อมาเสียตู้ไว้อย่างเงี้ย แล้ว พอได้จำ
ไม่หน่อยก็แบ่งตำหน่อยแล้วเนาะพี่น้อง หวานกับต้มก๋วยจั๊บไปให้กิน แล้วนั่งโดนบ่ได้แล้วเดี๋ยวเนี่ย งานอ่ะ แล้ว อันนี้เรามันมัน เราเป็นอันที่เราล้มเนี่ยแอวแล้วเนี่ยเรานั่งเลยนั่งโดนบ่ได้ ต้องเบิ่งดีๆ
เริ่มกินเขาแล้ว อ๋อเขาก็เปิดแฟลชใช่ เหลี่ยมตาตัว
ข่อยก็เลยบ่ทักท้วง ข่อยก็เลยบ่ทักท้วง
เหลี่ยมตา แซ่บวะ ก็ไม่ได้ชิมเด้ มันเลยนิดเดียว แค่ว่าก็เลยซื้อไว้ ขนาดใส่ผักหลายนึง นะ พอดีงาออกมาเลยนะ อืม ข้างปลา ทอดไข่กินกับเจียวบองแซ่บอีหลีเด้อ
เราอยากออกมา
อืมพอ สมัยก็อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพ ทอดไข่ กินกับเจียวบอง เจียวบอง เอามาจากเอาไปจากบ้านแม่ใส่กระปุกโถแดง เวลา เวลามาเที่ยวบ้านสงกรานต์อหย่าง สงกรานต์ปีใหม่ ต้มไก่น่ะ ต้มไก่มันโตอ่ะ แล้วก็พึ่งให้มันสะเด็ดน้ำ ห่อกระดาษ ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ เอาไปไว้ให้กิน ไว้ให้กินกรุงเทพ ก็เข้าบ้านเฮา เอาไปจากบ้านนี่มีแต่แซ่บๆเด้อ เฮ็ดเป็นหวา หนู กบ
อ๋อ
เมียบ่กินกบก็เลยบ่กินกบเลย เมียข่อยบ่กินกบข่อยเลยบ่กินกบกินเขียดเลย
เพิ่นน่ะ เขาเจ้าสาปลาอยู่ในบ้าน
อืม
ข่อยสั่งปลาเค็งเพิ่น ย่าว่าย่านั่นว่ามีแตะตูส่ำนี้แล้วเด้อซั่น
ผู้ใด
อีว่า
ไว้บ้าบ่
เออย่าว่าอั่นปลาเค็งมันโตพอกินอยู่โลสี่สิบบาทหนึ่งซั่น
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็เลยว่าเออข่อยสั่งมาปิ้ง
อืม
ย่าว่าตัวใหญ่ซั่น
ถ้านายว่า
มื้อเช้าก็
ไม่หรอก
ข่อยพ้อมันเลยว่าเออคันได้สิเอาไปให้ดอกซั่นเจ้าเอาโลนึงบ่จ้าซั่น
อืม
เลยว่าจักสิมีบ่มีเด้อซั่น เพราะเพิ่นกำลังสูบอยู่ซั่น ย่าบินว่ามื้อนั้นแม่ซื้อนำมัน มีแต่ตัวพองามๆนี่ล่ะซั่น มีแต่ตัวเป็นตาแซ่บมันๆซั่นเนาะว่ะ
ปลาเข็งหน้าปลาเข็งหลุมปลาเข็งสั่งนะ ช่วงนี้ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่อันนั้นเพิ่นก็ บ่เก็บไปทาลูกทาเต้าเพิ่นก็สา
ปลาลุ่มนี่ซื้อกินโลดพี่น้อง
อืม
อีหลี อื้ออิหยังอ่ะ
โย เนาะ
โยบ่
แม่นบ่ อืม
ปลาลุ่มเนี่ยซื้อกินบ่ผิดหวัง
มัน
เขาจะว่าเขาไม่ปลามัน
อืม
กินคาบนี่แล้วก็ยังคาบเว้น ยังคาบสวยคาบสวยแล้วก็ยังคาบแลง แม่นบ่ อีหลีเด้ คิด จักสิกินหยัง
หากินตามตาย
ลูกนี้ดอก <laughs> หากินซ้ำตาย
เอา เดี๋ยวบอกไหน นั่นพี่น้องพี่น้องว่า
หากินซ้ำรวยเห็นบ่
ก็จะหากินซ้ำตายด้วย กินข้าวแซ่บนอนหลับโอ้ยเมื่อคืน ปวดแขนข่อยแห้งบปลุกเมียข่อย มาท่ายาให้
เออเป็นจังได๋ล่ะทายาแล้ว
ท่ายาแล้วดีขึ้นอยู่
โอเคอยู่บ่
อืม มันซึมเข้า
อันว่าให้แล้วพี่น้อง
ความหอดความอันนั้นความยากับความปวด
แม่แม่ มันลบกันซั่นก็เลยว่าอิหยังมันลบกันความเจ็บปวดกับยา
อืม แม่นมันตีกันแหม ยานั่นแห้งอีหลีดิ
อืมแล้วเห็นว่าตอนที่ข่อยเป็นเพราะว่าข่อยเป็นหยังคือปวดคือแสบแต่คืออั่นออกร้อนคือแบบแฮงทาแฮงแฮงแฮงทาแฮงปวดได้ยา
เออยาแห้งทางปวด มัน มันจะซึมเข้าไป
อืม
ลดความเจ็บปวดนะ
อืม
เห็นบ่เจ้า เจ้ารถรถลม ไปไปท่าหัวเขาเจ้าเจ้าเซ็ตออก
อืมข้อยปวด
มันปวด
มันปวด มันบ่ได้ มันบ่ได้มีแฮงเดะมันปว
อืม
ด ปวด คือจั่งมันซึมเข้าไป
ตัว ตัวยามันซึมเข้าไป
อืม แล้วบัดพอมัน มันเบิดนั่นแล้วมีแฮง
แต่ว่าของแต่หน่อยถ้า มันสู้กันสู้กับความเจ็บปวดนะ อืม มีแห้งนะ
ปวดจนยกขาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
อืม ฮอดเที่ยงครึ่งตีหนึ่งมันสิปวดแล้ว อากาศมัน drop ลงนะพี่น้อง อากาศมัน อุณหภูมิมันลดลงแล้ว
แม่นข้อยตาฝาดรึหยัง มันเรือนย่าเลาดังไฟบ่เนี่ย ควันบ่รึอิหยัง
อืมท้องฟ้าหมอก
แม่นบ่
ไปแง่งเขียวแล้ว
โอ้ ข้อยก็ว่าแม่นคือดังไฟเบิดมื้อเบิดวันแท้
ไปแง่งเขียวแล้วกันนกบินเขาคั่วแล้ว
เพราะว่าดังไฟอิหยังเบิดมื้อเบิดวันมันคือควันบ่เจ้าว่า
อืม
ข้อยว่าเลาเฮ็ดแนวกินรึอิหยังเฮ็ดเบิดมื้อเบิดวัน
ไปแง่งเขียว กันนกนะ
อืม วานนี้พ้อไอ้ปาย บ่เห็นหน้าเห็นตาเลยเนาะ ว่า ยิ้ม
มันก็มาหน้าอยู่เลยเหรอ
ยิ้มเปื่อยเปื่อย
มันก็มาเลยเหรออาทิตย์เดียว
ติ ติ ข้อยบ่เห็นมัน
อยู่บ้านผู้สาวเดียว ผมมาบ้านเลย ไปโรงเรียนมาหรอ
ไป นี่ละเลขที่ออกสองตัวท้าย เชื่อบ่
ไปโรงเรียนมันเอาเงินใส่บางเรื่อง
ย่าฝากอีปอยไปให้
เด้อ
ฝากอีปอยไปซุมื้อ
อืม นึกว่าไม่เอามันผู้สาว
บ่ มันก็ไปเอานำอีปอย
เดี๋ยว ย่าฝากไปให้ <laughs> โอ้โห สุดยอด ไอ้ถึงมันก็รอได้ล่ะ
สูง <coughs> พี่น้อง
เนี่ย
หลานหมู่เจ้าได้กระโปรงยีนใหม่ ใส่บ่ถอดเลย
อืม
ได้กระโปรงยีนซื้อกระโปรงยีนอันนี้ ของเด็กน้อยแหมให้
กระโปรงยื่น
เพิ่นเห็นเพิ่นย่างลู่ๆๆไปเอาเลยเดะ
ไปเบิ้งฝ่ายอยู่
อือ ใส่บ่ทันถอดอยู่
ใส่นอนแล้ว ไปนอนแล้วแม่แกแก้ให้
มันนี่อัน อัน ใส่บ่ถอดใส่เทิงกระโปรงใส่เทิงกางเกงทั้งใน
อืมมื้อเช้า เพิ่นเอามาผมถอดกางเกงออก
เออ เจ้าบ่ใส่ถอดบ่
ข่อยบ่ให้ข่อยบ่ได้ใส่ให้เด้อ ให้เฮ็ดเองใส่กระโปรงปึ๊บ พ่อหนูลืมใส่กางเกงในไว้แล้ว ข่อยเลยว่าใส่กางเกงขาสั้นก็ได้กางเกงในไม่ต้องใส่ใส่กางเกงขาสั้นนั่นแหละมันมันก็ซ้อมมันก็ซ้อนได้เหมือนกันมัน เออ ไม่เอาหนูใส่กางเกงในมัน แล้วก็ไปหาเอาอยู่ในห้อง เรื่องเกงอย่างมากบุ
ไม่กินข้าวบาน
เจ้า ใส่เอาอีก
ไปโรงเรียน มื้อใดใส่กางเกงกลับด้านมาลงมาบ้านซุมื้อ
สิฟ้าว
ถอดเหี่ยวนะ
อืม
เวลาตื่นขึ้นครูให้เข้าห้องน้ำเองเด้ไปเหี่ยวเองแล้วก็ใส่กางเกงเอง ใส่กลับข้างมาซุมื้อ
ลืม อืมกับว่าตุ้มือหรอกทั้งมือก็ลืมทั้งมือก็ฟ้าวแห้ง
เฝ้าย่านเขาญาติชิงซ่า
อืม ฟ้าวมา เอ่อ ทาแป้ง ฟ้าวมา หยัง ถักผม ผู้ใดถักผมแล้วก็จะได้นั่งเหรอ
ซื้อกระโปรงยีนให้หวานกระโปรงเล็กน้อยยังแพงแพงเนาะพี่น้อง
อืมแพงเลย
สองร้อยกว่าค่ะ
เสื้อผ้าหน่อยแพงเลย
เพิ่นอยากได้เพิ่นว่าแม่จ๋าซื้อให้น้องแหน่หั่นเพิ่นสิเห็นผู้ใดใส่บุ แม่จ๋าซื้อให้น้องแหน่ซั่น บัดทีนี้อั่นเพชรก็แนมบ่เห็นดอก จั่งใดจั่งแนมเห็นแล่นไปซุลูซุลูไปแม่จ๋าน้องนี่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 น้องชอบน้องชอบซั่น
อันใดเพิ่นมัก
บัดนี้
อันใดเพิ่นมักเพิ่นสิเล็งไว้แล้ว <laughs> ขากลับ
อืมแม่ แม่อันแม่ใหญ่ในละว่าคือกันเด้แม่ค้าอั่นแม่ใหญ่หลาบที่เลาขายของทุกวันจันทร์
อืม อืมอืม
เลยว่าอั่นข้อยสังเกตเบิ่งเด้อลูกเจ้าถ้าบ่มักอิหยังนี่ผู้ใดยื่นหยังให้ก็บ่เอา
ยัง
แต่ถ้ามักนี่เฮ็ดจั่งใดก็สิเอา เลาว่า
สิเล็งไว้แล้ว
เออบัดนี้อันมื้อนั้นไปนี่ไปบ้านทบพ่อใหญ่นั่นจับของเล่นให้แม่ใหญ่หลาบว่าอั่น ถ้ามันบ่มักมันบ่เอาเด้มันก็บ่เอาอีหลีมันก็ย่างหนีมันก็ไปเอาอันอื่นของมัน บัดนี้อั่นน้องน้องอยากได้แม่จ๋าน้องชอบซั้น บัดนี้ได้กระโปรงแล้วแหมว่าจั่งซี้ละแม่จ๋าเหลืออันเสื้อบ่ทันได้ได้ซั้น เพียก็มีเพียก็มีเงินอยู่ห้าร้อยเนาะก็ซื้อกระโปรงไปละสองร้อยห้าสิบ ก็เหลือสองร้อย
เจ้าซื้อหยังอีก รองเท้า
เกิบอีก
อันเก่าอันเก่าไฟดับว่าท่าน
เกิบอีกที่นี่
เปิดต๊อกแต๊ก
เออเบ็ดสามร้อยห้าสิบเพชรก็เหลือร้อยกว่าบาทเพชรก็เลยว่าเอาให้แม่ไว้ซื้อแนวกินแหน่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม ได้ผัดปลาดุกมาถุงเดียว
อืมได้ผัดมาปลาดุกมาถุงเดียวนอกนั้นได้แต่ของนี่นี่ จั่งซี้แหละเพชรถึงบ่อยากเอาเพิ่นไปใส่นำมันนั่นเพิ่นถ้าเพิ่นเห็นอิหยังเพิ่นมักเพิ่นสิเอาให้ได้แหม
สิไปยืนสิไปยืนเบิ่ง
อืม อืมยืนแนม ยืนซอมอยู่ซั้นแหล้ว
บ่ได้บ่ได้ให้บ่ได้นั่นเด้
แต่ว่าตาเหลือโตนเดะ ยืนไปยืนจับเบิ่ง
อืม
โอ๊ย ชอบชอบอิหยังสิว่าจั่งซี้น่ะ
อืม สิว่าชอบชอบชอบเอาไปไป
อืม มึงหนู อืม หนูชอบจังเลย
อืมชอบจังเลย
หนูชอบจังเลย อืม
หนูชอบเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่กะแม่นบ่ล่ะเพิ่นสิบ่ได้แอวว่าโอ้ให้อยากได้
บัดนี้ เพิ่น เพิ่นนั่น เพิ่นบ่เคยมีกระโปรงยีนส์แหม บ่เคยมีกระโปรงยีนส์ บ่เคยมีกางเกงยีนส์ เพิ่นไปเห็นเพิ่นเลยเลยอยากได้ ก็เลยซื้อตัวหนึ่งอะใส่บ่ทันได้ถอดอยู่
คือจั่งมื้อนั้นอยากได้โทรศัพท์ โทรศัพท์ของเล่นนะ ปึ๊บไปยืนมึง แม่ค้าถามเอาอะไรล่ะลูก โทรศัพท์ว่าซั่น มันสิถามว่าจักบาทน่ะนะ ข่อยข่อยก็ยืนมึงอยู่ หนูชอบอันนี้เหรอลูกว่าซั่น หนูชอบอันนี้เหรอว่าซั่น ใช่ใช่ใช่จ้าว่าซั่น ใช่จ้าว่าซั่น บอกพ่อดิว่าซั่น
พ่อบ่มี
เพิ่นก็บ่วางใดบัดนี้ เพิ่นเลยถามข่อย ข่อยเลยบอกเพิ่นว่าถ้างั้นรอแม่นะว่าซั่นอืมเพิ่นก็ยืน
ยืนเฝ้าโทรศัพท์อยู่หั้นล่ะ
อืม ยืนจับยืนลูบมันซั่น ยืนบอกกับแม่ค้าว่าซั่น บ่หนี หันบ่ให้
บ่ให้ แต่ว่ายืนเฝ้า อันใดอยากได้น่ะ
ยืน
ยืนเฝ้า
ยืนเฝ้าลูบๆคลำๆสิชวนเขาจะบอก
แต่บ่ไปจับอันอื่นเดะ
อืม
บ่ไปจับอันอื่น เพราะว่าอันอื่นนี่บ่ได้มัก มัก ถ้าเลามักอันใดเลาสิจับแต่อันนั้น แล้วเลาสิเอาแค่ชิ้นเดียว เลาบ่เอาหลาย ลูกข้อยเป็นคนที่แบบว่า ถ้ามักอันใดก็คือเอาอันนั้น บ่ บ่ไป บ่ไปจับอันอื่นไปทั่วจั่งซี้แหม บ่จับไปจับอันอื่นมั่วจั่งซี้แหม ถ้ามักอันใดก็คือสิยืนเฝ้า
ลางลางเที่ยก็ลังเลนิดนึง
อืม
ลางเที่ยก็
เอาดีไหม
โอ๊ย
เอาดีไหม จั่งซี้แหม
เอาดีไหมหยิบอันนั้นก็ย่างออกมาแล้วเสียดายจังซี้แหม โอ๊ย
แต่ว่า
ถ้าเพิ่นมักสองอันน่ะแต่ว่าให้อันเดียว
อืม
ของเล่นน่ะ
เลาสิเอาแค่อันเดียว เลาสิบ่ เลาสิบ่
อืม
เลาสิบ่ เออ อยากได้อันนี้พร้อม อันนี้พร้อมจั่งซี้ เลาสิบ่จั่งซั้น เลาสิตัดสินใจอันใดอันหนึ่ง แต่ถ้าลังเลแล้วก็สิเปลี่ยนจั่งซี้แหม แต่สิบ่เอาหลาย สิเอาแค่อันเดียว
แต่ว่าเอาชิ้นเดียว
ขนมคือกัน แต่ถ้า
ขนมก็เอาชิ้นเดียว
อืม ขนมถ้าไปซื้อร้านค้าเอาชิ้นเดียว แต่ถ้าคนอื่นซื้อให้บ่เอาเดะ ถ้าคนอื่นเดให้น่ะสิบ่เอา คือไปตลาดนัดคือกัน เพิ่นซื้อขนมมา เพิ่นเดให้ เนเน่สิบ่เอาเนเน่
มันสิแพงปานใดก็บ่เอา
เออ เนเน่สิว่าไม่ค่ะ
ถ้าบ่มัก เล็กน้อยเนาะ ใหญ่ขึ้นเพิ่นก็ แต่ว่าถ้าเอาเงินให้เนี่ย แบงค์นี่นะ มีสีแดง สีม่วง สีเทานี่นะ
เอาแต่สีเขียว
อืม เอาแต่สีเขียว
เอาสีเขียว
เอาสีเขียว
นายกเพิ่นให้ เพิ่นให้แบ่งแบ่งสีม่วง แบ่งสีเทา แบ่งแดง แล้วก็แบ่งห้าสิบแล้วก็แบ่งยี่สิบนี่นี่เอาแบ่งเอาแบ่งยี่สิบ
ไปก่อนพี่น้อง